อ๋อพี่น้อง โอ้ย บอด โอ้ดอกใหญ่เลยครับอืม นี่ดอกจุ่มๆเลยเนาะ อืม โอ้ย เห็ดเต็มตาเลยพี่น้อง โอ้ยแต่เขามีถุงสำรองอยู่ครับผม บ่าวทิวไปอันนี้เด้อครับ เอาตาใหญ่แห้งๆมาบ่หมานครับ ก็เลยเอาตาพอดีมาแต่ว่ามื้อนี้บ่พอดีแล้วครับผม ใส่ถุงสำรองแล้ว อ๋อพี่น้องครับดอกนี้ยังจุ่มๆเลยครับเนี่ย โอ้ยดำคึกมึกเลย สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพบกันอีกแล้วครับกับช่องเขาปลาสไตล์เที่ยวครับ วันนี้ก็อยู่กับบ่าวเที่ยวคือเก่าแล้วครับบ่าวเที่ยวสิพามาเฮ็ดคือเก่าครับวันนี้แต่ว่าวันนี้สิพามาเลาะป่าบันบกครับผมบันบกไม้ ไม้มานเฮาเนาะ ป่าบันบกอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานีครับ สิเลาะเบิ่งเบิดสุเฮ็ดคือกันล่ะครับทางสางหอมยังออกเนาะ เลาะเบิ่งทางเฮาเบิ่งครับสิมีบ่ครับมื้อนี้ไปครับไปเลาะกับบ่าวเที่ยวครับสิได้บ่ครับมื้อนี้ไป ปกติก็ออกแถวนี้แหละ หาเบิ่งให้ทั่วเลยครับแถวนี้มื้อนี้ไปครับผม โอ้ยพอแล้วครับพี่น้องดอกแรกครับผม โอ้ย ออกแล้วออกแล้ว หืมดอกงามๆเลยครับ ดอกแรกแหกมันครับ อ๋อพี่น้อง โอ้ย ปอด โอ้ดอกใหญ่เลยครับอืมเก็บเลยเนาะ เอา เจอแล้วครับพี่น้อง โอ้ใหญ่แห้งครับผมเต็มกำเลย อืม โอ้โห ตื่นเต้นแห้งครับ ในที่สุดก็ออกครับผม รอคอยมาตั้งหลายมือเนาะ เอ้ย อุ้ย <laughs> แต่ละดอกครับพี่น้องนี่แต่ดอกใหญ่ๆครับผม โอ้มือนี้ ถือว่าโชคดีครับ อืม พุ่นพุ่นพี่น้อง พุ่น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  ปลาหนามปลาหนาม ออกแล้วปลาหนาม โอ้
อู้ย
เห็นบ่เห็นบ่ นี่ครับผมโอ้ย คักๆเลยครับ อืม พี่น้องมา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  เก็บเลยครับผม อืมเห็ดผึ่งท่ามครับ เห็ดผึ่งตับเต่ายักษ์ครับผม อืม เออน้ำน้ำพี่น้อง โอ้ย ออกในป่าน้ำครับตัวนี้ ออกมองเก้าปีวังหันเลยครับนี่ เอ้ย นี่แหละพี่น้องครับ นี่ดอกจุ่มๆเลยเนาะ อืม อืมเจออีกแล้ว โอ้ย โอ้ย ปาดพี่น้องครับ อืออย่างใหญ่เลย อืม ครับพี่น้องเปลี่ยนมีดแล้วมีดตัววังหันนี่บอกของบันไดครับผม ดอกจุ่มๆนี่ก็แซ่บเลย โอ้ย เห็ดเต็มตาเลยพี่น้อง โอ้ยแต่เขามีถุงสำรองอยู่ครับผม บ่าวทิวไปอันนี้เด้อครับ เอาตาใหญ่แห้งๆมาบ่หมานครับ ก็เลยเอาตาพอดีมาแต่ว่ามื้อนี้บ่พอดีแล้วครับผม ใส่ถุงสำรองแล้ว พี่น้องครับข้างในเป็นก็มี โอ้ยเป็นเป็นสิบสิบดอกขึ้นมาจากนี่
เพิ่นเริ่มสิบานแล้วเนาะ
เนี่ย
ดอกใดเอาได้ก็เอาดอกใดเอาบ่ได้ก็เอาไว้เฮ็ดเสื้อเนาะ
เริ่มสิโรยล่าแล้ว
ออก
ค่ะแต่เป็นแลนน้ำเฮ็ดทางอื่นเนาะทางเจ้าของก็ออก <laughs>
<laughs> มื้อวานสิพอดีอยู่เนาะ
แม่
มื้อนี้ก็ บ่เฒ่าแรงปานใดดอก
บ่เฒ่านะเกณฑ์กินได้อยู่ เอาไปเฮ็ดเสือก็ได้ครับผมเพราะว่าอยู่นี่เสือเพิ่นมีหลายอยู่แล้วครับ เอาไปใส่กกลำไยกกม่วงออกคือกันครับผม เห็ดป่าธรรมชาติเด้อครับตัวนี้ บ่มีไผขึ้นมาปลูกไว้แน่นอนครับ กล่องแผ่นไปเบิ่งพุ่นโอ้ยจุกๆตับๆอยู่ บ้านถึงก็มีเนาะ เห็ด
จักออกแต่มื้อใดเนาะ
อันฝนพานี่เพิ่นอยากออกโลดเห็ดอันนี้ เอามาข้างในนี่ครับผม ตัวนี้เอาบ่ได้นะครับนี่เพิ่นเป็นเสืออยู่นี่นะตอนนี้ โอ้ย เมื่อวานนี่สิแข็งอยู่ แข็งแห้งครับผมเมื่อวาน มองนี้เพิ่นมีเสือครับผมเพิ่นออกประจำแล้วครับ แต่ว่าสิออกปีละ อันนี้ละครับออกปีละเทือสองเทือออกแต่ต้นปีเนาะ โอ้ย ครับอืม ว้าพี่น้องครับดอกนี้ยังจุ่มๆเลยครับเนี่ย โอ้ยดำคึกมึกเลย อืม ครับ บานแล้ว โอ้ เป็นเสือได้เนี่ยเมื่อนำบ่ได้เลย เบิ่งครับผมจักออกแต่มือได้เนาะ ออกลายมือแล้วนะสามสี่มือ เป็นเสือต่อครับผม แถวนี้รู้สึกว่าเสือน้อยอยู่ เพิ่นเป็นเสืออยู่นี่แหละ สองดอกครับผม อืม อืม โอ้ นี่ดอกกำลังแนมเนี่ยครับผม กรอบๆเลยครับนี่ ยุ่งหลายหลายครับพี่น้องเบิ่งบินเทือนเทียนเทือนเทียนอยู่ อืมหาเบิ่งอีกครับผม เถื่อนนี่ อืมเก็บบักยางไปกินสมกันพี่น้อง หาเห็ดเมื่อยแล้วครับ กำลังสุกเลยนี่ ผลไม้ป่าครับพี่น้องช่วงนี้ก็สิเป็น ฤดูผลไม้ป่ากับเห็ดป่าครับผม ว่าแต่มีฝนตกมานี่เนาะ ภาคอีสานเฮาบ่อึดแต่แนวกินครับ หน่อยงามๆเลยนี่อู้รสชาติก็สิเปรี้ยวหวานครับผม มียางเล็กหน่อยครับ เทิงตกโอ้ยเอาบ่ได้ดอก บางทีหาเล่มกินน้ำตำๆนี่แหละครับพี่น้องบ่ได้กินสูงปานนั้นดอกเนาะ ก็ได้กินสมอยู่ครับ หากินยากแท้เด้อครับพี่น้อง มันเห็นในป่านี่คันบ่อยู่ต่ำก็กินมันบ่ได้เลยครับผม พี่น้องไปหาเห็ดก็สังเกตเบิ่งครับเทิงปลายไม้พุ่นเหลืองๆเต็มเลย ผู้ใดเพิ่นปีนเป็นเพิ่นก็ได้กินเนาะได้กินได้ขายอยู่ครับ แต่ว่าเฮาปีนบ่ได้ฮะหาร้อยเก็บเอาลำต้นต่ำๆครับผม หาซ้ำกินเจ้าของบ่ยากดอก ต่ำเลย เพิ่งได้หลายเติบแล้วเด้นี่ อืม อืม จุ่มนี้เอาไปโบมก็ได้ครับผม นี่เป็นเริ่มสุกแล้ว ชึบ อื้อหือเครือเพิ่นเหนียวแห้งครับ เหิมเลย เหิมนี่ไก่สุกครับผม บาวทิวเอิ่นว่าเหิมเนาะ สุกๆกันนี่ สูงจะจองเอาได้ อืม ไก่สุกแล้วครับ สังเกตเบิ่งหน่วยสุกกับหน่วยไก่สุกเนาะ อันซ้ำนี่ก็พอกินแล้วครับพี่น้อง อันนี้ตำๆก็สิ เก็บไปขายได้น้ำพุ่นละครับ แต่ว่าเฮาขึ้นบ่เป็นเฮาก็เก็บกินแต่ของซื่อซ้ำนี่กินบ่เบิดครับพี่น้องเบิ่งสิ หลายเลยเนาะ อืม ยังมีอีกตัวนี้ ตำๆครับผมโชคดีแห้งพอตำๆบุ้ยพุ่นพุ่นพุ่น อู้ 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 อู้ยมีแต่หน่วยใหญ่ๆ อืม อืม เอาได้เบิดครับนี่ เริ่มจะสุกแล้วครับ อืม อืม ขวนขาดสิเป็นยางครับผม อืม นี่ถ้าได้เป็นแนวนี้มายางสิบ่ออกหลายปานใดครับ บ่ได้เอากรรไกรตัดกิ่งใหม่มา หน่วยใหญ่แฮะ เห็นในป่านี่เมื่อยๆนี่กินได้เลยครับผมบ่าวที่เก็บกินประจำเลยน้ำผึ้ง หาเห็ดไปนำเก็บกินไปนำ ไก่สุกเลยสุกนี่ นี่นี่หน่วยพอดีกินครับผม นี่ โอ้ยเหลืองอ่องตองเลย เบิ่งสิพาให้เบิ่งครับ กินสู้เลยแนวนี้ มักคักขนาด เบิ่งเด้อ โอ้ย เนื้อเพิ่นครับผม อืม เปรี้ยวหวานครับอืม ในเป็นในร้ายครับผมนี่ เป็นเนื้อเป็นในเพิ่นครับ กินในเบิดเลยครับนี่ อืม แซ่บ เพียตำตำ เครือเพิ่นหล่มครับนี่ โชคดีก็ได้กินน้ำจังสีแล้วครับปีนบ่เป็นดอก <laughs> สูง นั่น ซุ่มนี่ก็ขายเป็นซุกแน่ก็ได้ครับ หน่วยให้อีกสองหน่วย เอาละครับพี่น้องถึงเวลากลับบ้านแล้วครับมาเบิ่งผลงานเฮาครับมื้อนี้มาเลาะปลาเป็นบกครับผม ป๊าดครับพี่น้อง หมานเต็มกระตาจู้กู้เลยครับผม บานเป็นเสือแล้วก็มีครับ ตอนเก็บคือจังพ่อเบิ่งอยู่ ยามเอาใส่ถุงแล้วทิกไปทิกมาสามสี่หอดเหือนได้เป็นเฮ็ดเสืออีหลีแล้วครับพี่น้องนี่ โอ้ยเฮาขาแต่ไปเก็บ ปลามันสั่งหอมครับ ลงเฮ็ดอันนี้จะคล้องเนาะโอ้เสียดายอยู่ครับรอบนี้ นี่ก็ได้อันนี้น้ำครับผม บักยางครับนี่ผลไม้ป่า ช่วงนี้ก็เป็นช่วงฤดูผลไม้ป่านี่แหละครับผมบักยางบักไฟเนาะ หลายชนิดคือกันครับว่าแต่ฝนตกครับภาคอีสานเฮาบ่อึดแต่แนวกินเนาะ สุดยอดขนาดครับนี่ ถือว่าม้านขนาดเนาะ ครับวันนี้ก็มาที่กสิกลับบ้านแล้วครับบัดนี้ ก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เขามารับชมคลิปนี้ทุกคนครับถ้าชอบคลิปนี้ยังได้จะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวทิวครับ สำหรับวันนี้สิขอตัวลาแล้วครับสวัสดีครับ